เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปด เมื่อวันพุธที่สิบห้าลาวพัฒนาสามตัวบนมันออก ห้าหนึ่งสี่ เลขล่างออกห้าห้า เป็นยังไงเนาะพี่น้องโชคหมานกับปู่ห้าเจ็ดแปดวะเนาะ ของปู่ห้าเจ็ดแปด เข้าห้าห้า ส่วนเลขวิ่ง มาทั้งบนทั้งล่าง บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า ส่วนจับคู่กันเนี่ยนะพี่น้อง ห้าสี่ ห้าห้าเข้าห้าห้าปูห้าเจ็ดแปดพี่น้องโชคหมานกันมาเนาะ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจน้ำเด้อกับปูห้าเจ็ดแปด ปูก็ให้มาแล้วต่องวดพี่น้อง ให้มาแต่มือเช้านี่แล้วบ่มีเวลาลง เพราะว่าทั้งทั้งรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็ออก รัฐบาลไทยก็ออกล่างออกหนึ่งสี่ ลาวพัฒนาบัดบนบัดออกหนึ่งสี่
ก็ต้มปลารสแม่นบ่ ต้มปลารสต้องกิน
ลาวพัฒนาก็ออกหนึ่งสี่บน รัฐบาลไทยก็ออกหนึ่งสี่ล่าง
แล้วเขากินยังไงกินแตะสุกกินโตว่ากินบ่เป็น
อ่ะมาเบิ่งไปนับกัน วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเจ็ด
ปลารสมันมีแต่สุก
พฤศจิกา สองห้าหกหก เอาแต่หกหกก็พอ ลาว ลาวพัฒนา ปู่ ห้า เจ็ด แปด ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด
อืม
บนล่าง
มันขยันเจ้าดาเขาเขาขับหน่อยนึง ย้านผัวด่าซั้นดอก
บนล่างวิ่งลูด เอา
ย้านผัวด่า
บนล่างวิ่งลูด
เพราะมันหนาวนำ เทิงมันหนาวนำ
เจ็ด
เลยเข้ามา
แปด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด
แม่ก็กินแดง
คืองวดที่แล้วสี่กับหามาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งลูดปูกับแม่น เข้ามาสองงวดติดติด
เวลาเขาเอิ้นว่าคนรักผัวซื่อๆ แม่น เว้าแรงบ่ได้อีพ่ออาทิตย์
วันจันทร์ก็เข้าหกหกสอง วันพุธก็เข้าหาหา เข้าสองงวดติดติดแล้ว ปูจับคู่ให้ คือเก่าพี่น้อง สี่คู่คือเก่าตัวเน้น เจ็ดแปดโอ้เจ็ดกับแปดมานำกัน เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
อ้าคือเฮ็ดทรงเฮ็ดหลายแท้
โอ้มีเลขเบิ่นอีกบาทนี่
มันหลายโพดเดะ
แปดแปดก็ขี้เบิ่นดูเถอะเนาะแปดแปด
กินแต่ผัก กินแต่ผักนี่ล่ะ
แปดเอา โอ้แปดแปดแล้วก็เก้าแปด แปดเก้า แปดเก้า สี่คู่คือเก่าพี่น้อง สี่คู่คือเก่า แต่กับ เลขเบิ้ลกับสามคู่งวดที่แล้วก็ให้สามคู่กับพวกเขาหรอก เลขเบิ้ลไปเข้าตัวเน้น
หือแซ่บอยู่พ่อ
ที่นี่มาเบิ่งกันเบิ้ล กันเบิ้ลปูก็ให้ทุกงวด
แซ่บอยู่บ่สุกกินแรง
กันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หก หกอันนี้คือกันเบิ้ลได้พี่น้องได้ ศูนย์ศูนย์สองสองหกหก นี่คือกันเบิ้ล พี่น้องท่านใดโชคหมาน ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนังสือว่างามดอกพี่น้อง ตัวหนังสือก็เจิดขึ้นเทิงคนบาทนี่ หมายเลขบัญชีปูเด้อพี่น้องเด้อ สี่ สี่
แม่นเขา
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม พี่น้องท่านใดอยากร่วมบุญน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะอยากทำบุญน้ำปู เพราะป่านงูลอยน้ำ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อ ขีดเส้นได้เยอะว่าคือยัง ป่านงูลอยน้ำแต่
กินแล้วกินก็เยอะหรอก กับลาบปลาดุกเลยกับต้มมะม่า อันลาบลาบมันมักอยู่ดอก อิ่มดอก ว่าช่วงที่โตอิ่มดอก
ตัวอย่างน้อยเนาะซอเสียบ่เนาะ
หืม
เอาตามนี้แหละพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
แม่นเดี๋ยวแป๊บนึงล้างมือก่อนเถอะ
วันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่กับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้า กันเบิ้ลกับศูนย์ศูนย์ สองสองหกหก อ่ะพี่น้องเอาหุ่นบตรงตัวนี้เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกระจัดคัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอากราบขอบพระคุณปูหาเจ็ดแปดที่ให้แนวทางลาวพัฒนามากขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบื้องตามบ่มักกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางก็ขอให้โชคโชค มันมันๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งของเก่าไปนำ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม